สื่อสารเพื่อมนุษยชาติทุกบรรยากาศคือการรายงานความจริง
กราบนมัสการเพื่อนสมณะทุกรูป ก็ขอเจริญธรรม ญาติโยมท่านสาธุชน ที่มาร่วม ในงานฌาปนกิจศพวันนี้นะ ต่อไปนี้มาก็จะแสดงธรรมนะเทศให้พวกเราฟังนะ ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ นะเราก็น่าจะ ได้มาเรียนรู้ไว้บ้างว่า ศาสนาพุทธของเราเนี่ยสอนอะไร ก่อนอื่นขอนำบทกวีมา ให้พวกเราก่อนคือ มางานศพพบข้อธรรมนำให้คิด โอ้ชีวิตพินิจแล้วไม่แคล้วฝัน เกิดมาแล้ว ต้องมีตายดูคล้ายกัน คงสักวันถึงตัวเราเท่าเทียมเอ่ย นะ เกิดมาทุกคน มีสิทธิ์ตายเท่าเทียมกันหมดเมื่อไหร่จะถึงคิวใครเท่านั้นเอง ก่อนที่จะเทศให้ญาติโยมฟังเรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ยนะในฐานะที่บวชมานาน นิทานเยอะ อยากเล่านิทานให้โยมฟังสักเรื่องหนึ่งฟังไหม มีนิทานเรื่องหนึ่งเป็นนิทานนะโยมนะแต่ว่าเปรียบเทียบให้เห็นถึงชีวิตคนเราเนี่ยนะ มีโยมคนหนึ่ง นะ โยมผู้หญิงเนี่ยอายุก็มากแล้วล่ะ นะแกเสียชีวิตไป เสียชีวิตไปเสร็จแล้วก็ไป เจอกับโยมพบาล นะ ไม่รู้ตัวแล้วว่าจะต้องเสียชีวิตไปเจอโยมพบาล ก็ต่อรองกับโยมพบาลบอกว่าโอ้โห ทำไม ชีวิตฉัน ถึงคราวเร็วนักอ่ะ ขอเวลาอีกสัก2 เดือนไม่ได้เหรอ นะขอกลับไปสั่งเสียลูกสั่งเสียหลานก่อน เพราะว่ามาเนี่ย ไม่มีใครรู้เลย นะยังไม่ได้โอนที่โอนทางยังไม่ได้จัดสมบัติให้กับลูกหลานเลยเดี๋ยวมันทะเลาะกันตายนะโยมบาลบอกไม่ได้อ่ะ2 เดือนไม่ได้ ขอ2 อาทิตย์อ่ะ2 อาทิตย์ก็ไม่ได้ ขอ2 วันก็แล้วกันถ้างั้นนะขอให้มาสั่งเสียก่อน โยมบาลว่า2 วันก็ไม่ได้แม้แต่วันเดียวยังไม่ได้เลยนะ หญิงชราคนนั้นก็เลยถามโยมบาลเลยบอกว่า มันทำไมถึงจะไม่ได้ล่ะแหมแค่ขอแค่วัน2 วันเนี่ย นะ โยมบาลจะไปได้ยังไง ฉันส่งจดหมายเตือนแกไปต้องหลายฉบับแล้วเนี่ย นะแกไม่ได้รับเลยเหรอ นะ หญิงคนนั้นก็บอกว่าเอ๊ะจดหมายอะไรนะยังไม่เห็นจดหมายโยมบาลสักฉบับหนึ่งเลย โยมบาลก็บอกว่าก็จดหมายฉันส่งไปให้แกต้องนานแล้วอะนะ จดหมายของฉันก็คือ เนี่ยผมแกเริ่มขาวแล้วนะ หูก็เริ่มตึงแล้วนะ ตาก็เริ่มฝ้าฟางแล้ว ขาก็เริ่มปวดเดี๋ยวก็ปวดโน่นปวดนี่ นี่แหละจดหมายจากยมบาลน่ะแกได้รับหรือยัง โอ้โห โยมคนนี้ก็เลยรู้สึกแล้วว่าตายแล้วฉันลืมไปว่า มันเป็นอย่างนี้แล้วนะ พวกเราใครได้รับจดหมายจาก ยมบาลบ้างแล้วเนี่ยไหนยกมือสิ <laughs> เยอะเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้น อย่ามัวผัดผ่อนเวลาเนาะ ตายไปแล้วไม่ทันไร ไปขอต่อรองกับยมบาลก็ไม่ให้มาเกิดใหม่นะ เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยโยมนะ ชีวิตเฉลี่ยแล้วเนี่ย ไม่เกิน70ปีกันส่วนใหญ่นะ จะมีเกิน70บ้างก็หายากละนะในภาวะทุกวันนี้เพราะสิ่งแวดล้อมมันก็แย่อะไรต่ออะไร สุขภาพร่างกายอะไรต่างๆเพราะนั้นชีวิตเรา70เนี่ยก็จะมี10ปีนะ10ปีอยู่7ครั้ง10ปีแรกเนี่ยทุกคนอายุ ตั้งแต่1ปีถึง10ปีเนี่ยนะ ยังอายุที่ยังไร้เดียงสาไม่ค่อยรับผิดชอบอะไรก็สนุกไปวันๆหนึ่ง10ปีต่อมานะ10ปีที่2คืออายุตั้งแต่10ปีถึง20ปี วัยนี้คือวัยที่อยู่ในภาวะที่ยังจะต้องเล่าเรียนศึกษาใช่ไหม นะ เรียนกว่าจะจบโอ้เรียนจะหัวผุหัวพังนะกว่าจะมีอาชีพได้ต้องผ่านอะไรต่ออะไรมาเยอะนะ ตั้งหน้าตั้งตาเล่าเรียนจนอายุ20กว่าขึ้นไปคือ10ปีนะ10ปีที่3แล้วเนี่ย ชีวิตก็จะหมดไปกับการทำงานการใช้ชีวิตใช่ไหมพอเรียนจบแล้วก็หางานทำนะหางานทำเตรียมไว้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียนะตั้งครอบครัว นะ นี่คือชีวิตของคนในรอบ10ปีที่3ต่อไป10ปีที่4นะ10ปีที่4คือคนอายุตั้งแต่30ถึง40ปีเนี่ย อายุคน 30-40 ปีคือวัยที่กำลังสร้างฐานะสร้างครอบครัวนะส่วน10ปีที่5นะ10ปีที่5นี่คือคนอายุ40ถึง50 40ถึง50ก็คือหมดไปกับการลงหลักปักฐานนะรักษาสิ่งที่หามานะหาเงินหาทองอะไรต่างๆบางคนหาซะจนเยอะแยะนะเยอะแยะจนเขาบอกว่า ใช้ไป นะ กี่ชาติก็ไม่รู้จะหมดหรือเปล่านะตายไปก็ใช้ไม่หมด นะ แต่บางคนเนี่ยน่าสลดนะ ใช้เงินหมดแล้วเสือกไม่ตายก็มี โยมว่ามีไหมนะหามาโอ้กินใช้ไปเท่าไหร่ก็ไม่หมดแต่นี่ใช้เงินหมดแล้วดันไม่ตายนี่สิแหมนี่แย่เนาะ เพราะนั้นก็มีหลายแบบนะ ส่วน10ปีที่6คือคนอายุ50ถึง60เนี่ย อันนี้เริ่มเตรียมตัวปลดเกษียณได้แล้ว นะก็ต้องหาเวลามาดูแลสุขภาพนะทำร่างกายจิตใจให้แข็งแรง ส่วน รอบ10ปีสุดท้ายคืออายุตั้งแต่60ถึง70นะช่วงนี้โยมหัดปล่อยวางได้แล้วนะ หัดปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง หาเวลามาให้กับธรรมะบ้างนะไม่งั้นชีวิตเราเกิดมาก็แก่ตายไป ปีปีชาติชาติหนึ่งแค่นั้นเอง เพราะนั้น ชีวิต50ถึง70เอ้ยชีวิต60ถึง70หรือเลย70ไปเนี่ย ก็คือ เวลาของชีวิตที่จะนับวัน กลับบ้านเก่าเท่านั้นเองนะกลับบ้านเก่ารวมทั้งอาตมาด้วยนะอาตมาก็มาคิดตัวเองเนี่ยอายุก็60กว่าแล้วนะ ถึงแม้จะดูหน้าไม่แก่เท่าไหร่ก็ เลข6เลข7แล้วล่ะนะเพราะนั้นนี่แหละคือวัยที่เราคงจะต้อง นะสำรวจตัวเองแล้วว่าเราควรจะทำอะไรให้กับชีวิตให้คุ้มค่าว่าเกิดมามีชีวิตทั้งทีเนี่ย จะทำอะไรให้เป็นประโยชน์กับตัวเราเองบ้างนะเกิดมาก็สร้าง ฐานะร่ำรวยมีเงินมีทองนะแบ่งให้ลูกให้หลานเสร็จแล้วเราก็ชีวิตตายไปไม่มีอะไรติดตัวไปได้สักบาทเลย นะ อะไรคือสิ่งที่จะติดตัวเราไปได้นะเขาบอกลูกหลานเนี่ยนะลูกหลานเนี่ยส่งได้แค่เชิงตะกอนนะ แล้วก็ทรัพย์สมบัติ ก็ส่งได้แค่โรงพยาบาล นะ ส่วนกรรมดีกรรมชั่วบาปบุญนั้นส่งเราไป ทุกภพทุกชาติเพราะฉะนั้นเราควรที่จะเกิดมาเนี่ยแสวงหาอะไรที่มันจะติดตัวเราไปได้ทุกภพทุกชาติจะเอาแค่ทรัพย์สมบัติเหรอ เกิดมาแค่มีแค่ลูกหลานแค่นั้นเองเหรอ มันไม่ได้ติดตามอะไรเราไปได้เพราะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่อยากจะฝากบอกญาติโยมนะ ทีนี้ เราลองมาคิดดูซิว่า เราเกิดมาเนี่ย ก็ได้ฟังมากับปู่ย่าตายายพ่อแม่เยอะแยะว่า เราเป็นชาวพุทธนะ ชาวพุทธนี่มีหลายแบบนะโยม ลองสำรวจดูซิว่าเราเป็นชาวพุทธประเภทไหน จะมีหนึ่งชาวพุทธที่เรียกว่าพุทธศาสนิกชน พุทธศาสนิกชน สอง คือชาวพุทธที่เรียกว่าเป็นพุทธมามกะ นะเป็นพุทธมามกะ นะสามคือเป็นพุทธบริษัท ชาวพุทธสามประเภทเนี่ยต่างกันยังไงโยม โยมลองคิดดูซิว่าเราเป็นชาวพุทธประเภทไหน นะ ชาวพุทธที่เรียกว่าเป็นพุทธศาสนิกชนก็คือ นะ ก็คือ ชาวพุทธที่สักแต่ว่าเป็นชาวพุทธ นะ พุทธอย่างนั้นแหละพุทธตามทะเบียนบ้านพ่อแม่เกิดมาเป็นพุทธก็พุทธพุทธไป จะเข้าวัดก็ไปวัดเหมือนกันไปทำอะไรรู้ไหมไปขอหวยบ้างนะ ไปรดน้ำมนต์บ้าง ไปหาพวกเดรัจฉานวิชาพวกอะไรต่างๆแค่นั้นเอง รู้จักแต่ศาสนาเพียงแค่นี้ เนี่ยคือพุทธศาสนิกชนทั่วไปมีเยอะแยะนะ ไม่เข้าใจแล้วว่าธรรมะเป็นอะไรยังไงนะ ส่วนชาวพุทธประเภทที่สอง ที่เรียกว่าเป็นพุทธมามกะ นะคือชาวพุทธที่ รู้จักดีจากชั่วนะ ละชั่ว ไม่ผิดศีลผิดธรรม พยายามมีศีลเป็นคนมีศีลมีธรรม อันนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อย ที่มีสาระขึ้นไม่ใช่เข้าวัดไปแต่เพียงไปแค่ให้รดน้ำมนต์ไปขอหวย นะอันนี้ดีขึ้นมาหน่อยตรงที่ว่า รู้จักรักษาศีลรักษาปฏิบัติธรรมนะ แต่ก็ยังไม่ได้เข้าถึงธรรมอะไรมากมายเป็นแต่เพียงว่ารู้จัก อะไรที่มันเป็นความชั่วไม่ทำนะ นี่ก็เป็นชาวพุทธระดับหนึ่ง นับวันจะหาน้อยละทุกวันเนี้ย นะส่วนชาวพุทธ ระดับที่3ที่เรียกว่าพุทธบริษัท ที่พระพุทธเจ้าท่านถือว่าเป็นบริษัทเป็นพุทธบริษัทคือเป็นคนที่อยู่ในบริษัทของพระองค์แหละนะที่พระเจ้าท่านเคยให้ สวดเคยได้ยินไหมนะ จัตตาริปุริสบุคลานิอัฏฐปุริสบุคลาใช่ไหมมีบุคคล4บุคคล8คือตั้งแต่ผู้ที่ปฏิบัติธรรมจนกระทั่งเข้าข่ายเป็นอริยสาวกหรือว่าอริยบุคคลนะตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปนะโสดาสกิทาอนาคาอรหันต์อย่างนี้ปฏิบัติธรรมแล้วลดละกิเลสได้นะจนกระทั่งเข้าใจถึงคำว่า จิตใจเราหลุดพ้นจากกิเลสนะเป็นอริยบุคคลได้อย่างนี้จึงจะเรียกว่าเป็นพุทธบริษัท นะ มี3ประเภทอย่างที่ว่ามาเนี้ยนะ ทีนี้อาตมาอยากจะอธิบาย นะ ถึง การที่ ยังไงถึงจะเรียกว่าปฏิบัติธรรม นะ อาตมาจะยกตัวอย่างง่ายๆนะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะ คนที่พยายาม นะ ไม่ทำชั่วไม่ทำผิด นะ ไม่ทำชั่วไม่ทำผิดเพราะอะไร เพราะกลัวคนอื่นเขาจะรู้ว่าเราเป็นคนชั่ว นะไม่ทำชั่วเพราะกลัวผิดกฎหมาย นะ ไม่ทำชั่วเพราะกลัวผิดศีล ขนาดนี้เรายังไม่ถือว่าไม่ได้ชื่อว่าเป็นนักปฏิบัติธรรมเลยโยมนะอ้าวแล้วขนาดไหนเราถึงจะเรียกว่าเป็นนักปฏิบัติธรรม จะเรียกว่าเป็นนักปฏิบัติธรรมก็นักปฏิบัติธรรมก็ต่อเมื่อนะ เราพยายามไม่ทำผิดนะไม่ทำผิดไม่ทำผิดศีลก็เพราะว่า นะกลัวตัวเองเนี่ยจะต้องสะสมบาปนะจะต้องสะสมบาปสะสมกรรมหรือไม่ก็สะสมกิเลสให้กับตัวเอง เรามารักษาศีลปฏิบัตินะไม่ให้ผิดศีลก็เพราะว่ากลัวมันจะเป็นบาปนะยิ่งสามารถที่จะเอาศีลปฏิบัติเพื่อขัดเกลากิเลสของตัวเองนะจนกระทั่งหมดกิเลสหรือเบาบางจากกิเลสนั่นแหละคือผู้ที่ นะ ถึงระดับที่เรียกว่าปฏิบัติธรรมนะเพื่อความบรรลุหลุดพ้น นี่แหละคือผู้ที่ปฏิบัติธรรมเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมนั่นก็คือเราจะต้องรู้นะ อ่านกิเลสออกนะแยกกิเลสเป็นแล้วก็ฆ่ากิเลสได้ อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าปฏิบัติธรรม นี่เป็นเรื่องที่ละเอียดที่เราควรจะต้องศึกษาไม่งั้นเราจะไม่รู้เลยว่าเอ๊ะปฏิบัติธรรมมันคืออะไร ยังไงถึงจะเรียกว่าปฏิบัติธรรมนะ โยมรู้ไหมว่าปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย จะเป็นคนแบบไหนโยม นะ ฟังแล้วมาว่าหลายคนจะบอกโอ้อย่างนี้ไม่เอาแล้วนะถ้าปฏิบัติธรรมแล้วเป็นอย่างนี้เนี่ยเขาบอกว่าคนที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยนะหนึ่ง จะไม่มีอนาคต นะสอง จะต้องหมดเนื้อหมดตัว นะสามไม่ได้ผุดได้เกิด โอ้โห ฟังแล้วเอาไหมอย่างเงี้ย ฮะ เอาฟังดูให้ดีชักลังเลแล้วไม่แน่ใจนะ ไม่มีอนาคตคือ ไม่มีภพภูมิอีกแล้ว ไม่ต้องไปตกนรกไปลงอบายนะไม่ต้องไปเป็นสัตว์เดรัจฉานคือไม่มีอนาคตที่จะไปเป็นสิ่งต่ำๆแล้วจะต้องหมดเนื้อหมดตัวคืออะไร หมดเนื้อหมดตัวคนปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยจะให้มันหมดเนื้อหมดตัวคือ นะ หมดจากกิเลส นะ ไม่มีกิเลสเหลือในตัวของเราเลย หมดความเห็นแก่ตัวนี่แหละเรียกว่าหมดเนื้อหมดตัว แล้วไม่ได้ผุดได้เกิดอ่ะ ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดก็คือ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมจนกระทั่งบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์นะพระอรหันต์นี่ไม่มาผุดไม่มาเกิดอีกแล้วไม่มาเวียนว่ายตายเกิดเหมือนกับคนที่ยังมีกิเลสอยู่ นะเพราะฉะนั้นปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเราจะเอาไหมคิดดูให้ดีนะ เราอยากจะมาเวียนว่ายตายเกิดยังอยากจะมาเป็นเดี๋ยวก็ตกนรกเดี๋ยวก็ขึ้นสวรรค์วนๆเวียนๆเดี๋ยวก็เกิดมาจนเดี๋ยวก็เกิดมาเป็นคนทุพพลภาพนะดีไม่ดีไปเกิดอยู่ในแถวอะไรอ่ะที่เขากำลังรบกันอ่ะที่ซีเรียไงไปเจอพวกไอซิสนะ รู้ไหมเขาฆ่ากันขนาดไหนอาตมาเห็นโอ้โหในข่าวนะ ทรมานยิงกันฝังกันทั้งเป็นนะเอาจับแขวนที่ราวแล้วเอาหัวห้อยลงมาแล้วจุดไฟข้างล่างเนี่ยนะ ดิ้นทั้งที่ยังไม่ตายเลย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือนะสิ่งที่อยากจะมาฝากญาติโยมให้รู้ว่านะ เราเป็นชาวพุทธเกิดมาเป็นชาวพุทธทั้งทีเนี่ยนะอย่าไปมัวหลงอะไรมากมายนักนะไม่เช่นนั้นแล้วเราเกิดมาก็ตายเปล่าแล้วไม่มีอะไรที่จะติดตัวเราไปได้เลยนะมัวแต่หลงโลกเหมือนอย่างกับนิทานเอานิทานอีกสักเรื่องไหมฟังง่ายๆเนาะ มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งโยมมี เล่าแต่หญิงชราไหมพวกเราก็ผู้หญิงเยอะซะด้วยเนาะนะเอาผู้หญิงไปก่อนกันแล้วกันนะได้กำไรนะ มีหญิงชราคนหนึ่งเนี่ยนะ แกก็ตายไปอีกเหมือนกัน นะตอนที่แกตายนี่แกไปโรงพยาบาลนะโยมเหมือนกับสลบไปอะนะสลบไปแล้วแกก็ รู้สึกตัวขึ้นมาอีกทีแกก็เล่าให้คนที่เฝ้าอยู่ฟังบอกว่านะแกเหมือนกับตายไปแล้วอะนะ แล้วก็ไปพบกับพระเจ้านะคนที่ขึ้นสวรรค์นี่คนแรกนั่นตกนรกนะไปเจอยมบาลคนที่ได้ขึ้นสวรรค์นะไปเจอพระเจ้าก็ถามพระเจ้าบอกโอ้โห ฉันหมดอายุแล้วเหรอเนี่ย พระเจ้าบอกยัง นะเธอยังอยู่ได้อีก5 ปีนะ5 ปี2 เดือนกับอีก4 วันผู้หญิงคนนั้นพอรู้ว่าตัวเองยังจะมีชีวิตอยู่อีกต้อง5 ปีนะก็ดีใจใหญ่ไม่ยอมออกจากโรงพยาบาลเลยโยมนะ ทำไมรู้ไหม นะบอกให้หมอช่วยหน่อยนะ ช่วยแต่งหน้าใหม่นะเปลี่ยนหน้าใหม่เลยแล้วย้อมผมให้ดีนะ เปลี่ยนสวดทรงองค์เอวให้ดูเหมือนกับเป็นสาวใหม่พริ้งเลยเพราะฉันยังอยู่ได้อีกต้อง5 ปีใช่ไหมนะ หมอก็เลยทำศัลยกรรมตกแต่งโอ้โห สวยเหมือนกับคนอายุ15หยกหยก16หย่อนๆเลยนะ เสร็จแล้วแกก็ ออกจากโรงพยาบาลก็เดินข้ามถนนเสร็จแล้วก็โดนรถชนเลยนะโดนรถชนตายแกก็ไปพบพระเจ้าอีก ก็ไปต่อว่าพระเจ้าบอกว่าอ้าวเดี๋ยวว่าจะให้ฉันอยู่ นะอีก5 ปี2 เดือน4 วันไงพระเจ้าบอกว่าไงรู้ไหม ก็ใช่ฉันก็บอกว่างั้นนั่นแหละ แต่ฉันจำแกไม่ได้อ่ะนะแกไปแต่งตัวสมัยเลยโอ้ฉันนึกว่า ไม่ใช่คนเดิมอ่ะนะฉันจำไม่ได้ฉันก็เลยเอาขึ้นมาที่นี่เลยนะคือตายหมดอายุพอดีนะเนี่ยเห็นไหมคนเราแทนที่รู้ตัวว่ายังจะมีชีวิตอยู่อีก5 ปี6 ปีอะไรเนี่ยนะแทนที่จะรีบทำคุณงามความดีสะสมบุญกุศลนะกลับมาหลงแต่งเนื้อแต่งตัวนะหลงแต่งเนื้อแต่งตัวซะจน เพราะชีวิตของคนเราเนี่ยอย่าประมาทนะอย่าประมาท เหมือนกับบทกวีที่เขาบอกว่าเจ้า เกิดมามีอะไรนะจะเอาอะไรไปนะ อันลาภและอันยศและลาภนะ หายไปไม่ได้แน่ เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศลทิ้งสมบัติทั้งหลายให้ปวงชนร่างของตนเขาก็เอาไปเผาไฟนะ เจ้าเกิดมามีอะไรมาด้วยเจ้า ใยมัวเมาโลภมากทำบาปใหญ่เจ้ามาเปล่าแล้วเจ้าจะเอาอะไรไปเจ้าก็ไปตัวเปล่าเหมือนเจ้ามาใช่ไหม มีอยู่แค่นั้นเองไปเผาไหม้ไปไม่เหลืออะไรสักอย่างนะนี่คือสิ่งที่เราไม่ควรที่จะประมาทในชีวิต การมาประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยเราต้องมาจับจุดให้ถูกนะว่า เรามาปฏิบัติธรรมยังไง นะ เราปฏิบัติแล้วเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าเราปฏิบัติไปได้ถึงขนาดไหนจิตใจเราเบาเราว่างเราสว่างสงบได้ไหมได้แค่ไหนนะ แล้วเราจะรู้สึกเลยว่า ชีวิตของปุถุชนกับชีวิตของอริยชนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะปุถุชนเนี่ยกลัวตายโยม นะปุถุชนคนธรรมดาเนี่ยกลัวตายทำไมถึงกลัวตายรู้ไหม เพราะเขาไม่รู้ว่าชาติหน้าเกิดไปเนี่ยเขาจะเป็นยังไงนะ เกิดมาชาตินี้ก็มัวเมาลุ่มหลงไปอย่างนั้นแหละนะ ดีไม่ดีก็ ห่วงโน่นห่วงนี่ตายก็ไม่ค่อยยากนะไม่ยอมตายง่ายๆใช่ไหมกลัว ทรัพย์สมบัติอะไรต่างๆนะเป็นห่วงเป็นใยเพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีธรรมะเนี่ยจะตายค่อนข้างจะทุกข์ทรมานนะโยมนะ แล้วก็จะกลัวตายนะเพราะว่าจะทำดีก็ทำไม่ทันละหมดชีวิตหมดอายุแล้วนะ แต่ส่วนอริยบุคคลเนี่ย จะกลัวเกิดมากกว่าไม่กลัวตายเพราะรู้ว่าตายเป็นเรื่องธรรมดาโยมนะการตายก็เหมือนกับเปลี่ยนบ้านใหม่นะเหมือนกับเปลี่ยนบ้านใหม่ก็ถ้ายังไม่หมดกิเลสก็ต้องไปเกิดเวียนว่ายไปอยู่อย่างนั้นแหละแต่ก็จะไปเกิดดีขึ้นเพราะชีวิตเรามีเสบียงไว้พร้อมนะเราทำบุญทำกุศลเสียสละช่วยเหลือผู้คนอะไรต่างๆนะชีวิตก็ไม่เดือดร้อนอะไร อาตมานี่บวชมา จำได้ว่าเริ่มปฏิบัติธรรมตั้งแต่อายุ25นะ ตอนนี้จนอายุจะ60กว่าแล้วเนี่ยนับเวลาที่บวชก็40กว่าพรรษาแล้วนะ40กว่าปี นะ40กว่าปีเรียนได้เล่าเรียนได้ศึกษาอะไรมาเยอะแต่ก็ยังรู้ว่าไม่ง่ายเลยนะกับการที่เราจะทำตัวเราให้หมดกิเลสนะ ให้พ้นจากความพ้นทุกข์ได้นะแต่ก็ยังรู้สึกว่าสิ่งที่เรามาทำมาเนี่ยปฏิบัติมาศึกษามาอะไรต่างๆเนี่ยนะมันได้ประโยชน์กับตัวเองเยอะนะแต่ก่อนนี้เป็นคนที่ ไม่ได้คำนึงถึง นะ ไม่ได้คำนึงถึงบุญบาปบุญกุศลอะไรเลยไม่เข้าใจอะไรเรื่องของชีวิตเท่าไหร่ปล่อยชีวิตสำเร็จเทเมาไปวันวันหนึ่งนะสนุกสนานไปวันวันหนึ่งไร้สาระนะสุขภาพก็เสียเงินทองก็เสีย อะไรต่างๆ พอเรามาปฏิบัติธรรมศึกษาธรรมไปแล้วเนี่ยเราจะรู้เลยว่าชีวิตที่มีสาระเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วมันมีประโยชน์ยังไงกับการที่เราได้เกิดมาเป็นชีวิตเนี่ยนะ40 กว่าปีได้ศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของจิตใจเรื่องของสภาวะธรรมอะไรเยอะนะ จนมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดมาแล้วไม่ได้มาศึกษาไม่ได้มาปฏิบัติธรรมเนี่ยเราจะเสียชาติเกิดนะเสียชาติเกิดไปอีกมากเลย นะเพราะว่าเกิดมาแล้วมันไม่ได้อะไรมันไร้สาระ แม้จะยังไม่ได้ไปถึงเป้าหมายก็ตาม นะแม้จะไม่ถึงเป้าหมายแต่ยังดีกว่าเกิดมาแล้วเราไม่ได้อะไรเลย40 กว่าปีเนี่ยอันว่าภูมิใจอย่างหนึ่งคือ ไม่เคยคิดหวนกลับเลยโยมนะ ไม่เคยคิดอยากจะสึกเลยแม้แต่วันเดียว มันมีแต่ว่าโอ้โหเรายังมีอะไรที่น่าศึกษานะ น่าเรียนรู้น่าปฏิบัติเยอะแยะเลย ในธรรมะของพระพุทธเจ้า มานึกถึงพระพุทธองค์เนี่ยพระพุทธเจ้าพระองค์เป็นถึง รัชทายาทนะเป็นถึงกษัตริย์นะ มีทรัพย์สมบัติอะไรเยอะแยะ นะมีปราสาทสามฤดูนะเพียบพร้อมไปด้วยกามคุณทุกอย่าง แต่ทำไมพระพุทธเจ้าไม่ติดในสิ่งเหล่านั้นเนาะแล้วไม่หลงนะ กลับออกมาบำเพ็ญเพียรบำเพ็ญทุกขกริยาสั่งสอนผู้คนนะมีชีวิตที่เรียบง่ายนอนโคนไม้กินอาหารน้อยมื้อใช้ทรัพยากรของโลกเนี่ยน้อยที่สุด นะ เป็นชีวิตที่น่าศึกษาเนาะ นะถ้าชีวิตทางโลกโลกดีเรื่องอะไรพระพุทธเจ้าจึงต้องมาลำบาก พระองค์จะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้แต่ไม่กลับนะ เพราะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องศึกษาแล้วแต่ทุกวันนี้อย่างว่าตัวอย่างแบบนี้หายากนะ แล้วทำไมพระพุทธเจ้าไม่มีอะไรเลยเป็นคนจนที่สุดแต่ทำไมคนกลับบูชานับถือมากกว่าเศรษฐีมหาเศรษฐีนะ จะสังเกตได้ว่าศาสดาของศาสนาแต่ละศาสนาเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่ นะเสียสละมักน้อยสันโดษแต่พระองค์ กลับได้รับการยกย่องสรรเสริญนะอย่างไม่มีวันลืมเลย ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าของเราไม่ว่าจะเป็น ศาสนาคริสต์พระเยซูที่ถูกตรึงกางเขนเนี่ย คนก็เคารพนับถือมาชั่ว ร้อยปีพันปีก็ยังไม่เสื่อมนะ แต่เศรษฐีหลายๆคนที่มีทรัพย์สินมากมาย ปีเดียวเขาก็ลืมละนะเขาก็ไม่เคยระลึกถึงเพราะฉะนั้น คนที่เคารพบูชาเนี่ยเขาไม่ได้บูชากันด้วยเงินด้วยความร่ำรวยมั่งมีอะไร นะเขาบูชากันด้วยภูมิธรรม บูชากันด้วยคุณค่าของความเป็นคนที่เกิดมาได้เสียสละนะได้ทำประโยชน์ให้แก่สังคมมนุษยชาติสุดท้ายนี้นะก็จะหมดเวลาแล้วนะอาตมาก็ขออนุโมทนานะกับเจ้าภาพแล้วก็เจ้าของสถานที่นะที่ให้โอกาสอาตมาได้มา พบปะแสดงธรรมอาตมาไม่ได้เป็นนักเทศน์เก่งอะไรหรอกนะก็นี่ก็ครั้งแรกนะที่ออกมาเทศนอกสถานที่นะปกติไม่ค่อยรับกิจนิมนต์อะไรนะ อยู่ตั้งรับอยู่ที่วัดน่ะ ส่วนใหญ่ก็อบรมนักศึกษานักเรียนนะมาศึกษาดูงานอะไรต่ออะไรไปบ้างแค่นั้นเองก็เอาละก็คิดว่า นะก็พอสมควรแก่เวลาก็ขอ อนุโมทนานะกับญาติโยมทุกคนนะที่ได้มาฟังธรรมก็ขอให้มีความสุขความเจริญในธรรมโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุสาธุ